แสนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ เข้าร่วมเป็นหนึ่งในวิทยากรครับก็จุดเริ่มต้นต้องขอเอ่อ เท้าความไปถึงพี่เจี๊ยบนะครับ ว่าวันที่ผมไปเข้าร่วมงานเปิดตัว Thailand Biennale ที่วัดร่องขุ่น ผมก็นั่งฟัง ทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีก็สะดุดมีท่านหนึ่ง ก็ได้พูดกล่าวมาว่า เชียงรายเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ผมก็หันไปมองว่าพี่คนนี้เป็นใคร มาพูดถึงประวัติศาสตร์ทำไมนะครับ ก็เลยมาตามตัวเจอพี่เจี๊ยบปรากฏว่าพี่เจี๊ยบก็เป็นแฟนคลับเราอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ทราบนะครับต่อมาก็มีการคุยกันผม จึงนำเรียนพี่เจี๊ยบว่า เชียงรายเนี่ยประกาศตัวเป็นเชียงรายเมืองศิลปะ เชียงรายเมืองวัฒนธรรม แต่เชียงราย น่าจะลืมไปว่าเชียงรายเป็นเมืองประวัติศาสตร์ด้วยเพราะว่าประวัติศาสตร์เป็นต้นกำเนิดของศิลปะและวัฒนธรรม ไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีศิลปะไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีวัฒนธรรม จึงได้เป็นความลงตัวในวันนี้ที่ผมจะมีโอกาสได้ถ่ายทอด ในสิ่งที่เราค้นคว้า ที่เราศึกษานะครับ ก็นำมาสู่ เรื่องเล่าของตำนานของผมจะเป็นวิทยากรในสองช่วงช่วงเช้าจะเป็นเรื่องของตำนานแล้วก็ช่วงบ่ายเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ ตำนานกับประวัติศาสตร์แยกกันอย่างไร ตำนาน ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานเอกสารสนับสนุนก็ได้เป็นเรื่องเล่าก็ได้จะมีจริงหรือไม่ก็ได้ แต่ประวัติศาสตร์จำเป็นต้องมีหลักฐานเอกสารสนับสนุนอย่างน้อยก็ต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้านี้ผมขออนุญาต นำเรียนจริงๆผมจะได้รับ จะจะเล่าเรื่องของตำนานของโยนกนาคพันธ์แต่ว่าขอเสริมพอดีมีไฟล์เป็นเป็นไฟล์เดียวกันจะขอเสริมคุณแอนโทนีนิดนึงว่า จริงๆแล้วต้นเงื่อนของตำนานแมงสี่หูห้าตาเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมร่วม ใครจะจานก่อนจานหลังเราไม่รู้แต่ว่ามันเป็นวรรณกรรมที่เป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆทีนี้ ลายลักษณ์อักษรที่เราเจอที่เก่าที่สุดนะครับมันเป็นใบลานธรรมชื่อธรรมสี่หูห้าตาของวัดแช่ช้าง ตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพงสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจานด้วยอักษรธรรมล้านนาจำนวนหนึ่งผูกหกสิบห้าหน้าลานผู้จานคือพิมมสาระภิกขุ ก็คือตุเจ้านะครับจานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด น่าจะเก่าที่สุดที่เราพบ ตรงนี้ คุณค่าของมันแล้วก็ วัตถุประสงค์ในการจานเนี่ยเพื่อที่จะกล่อมเกลาแล้วก็ทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้รู้ถึง บาปบุญคุณโทษด้วยแล้วก็ พรหมวิหารสี่แล้วก็รักษาศีลห้าก็เลยเป็นที่มาของสี่หูก็คือพรหมวิหารสี่แล้วก็ห้าตาก็คือให้คนรู้จักรักษาศีลห้านั่นเอง ในรายละเอียดก็แอนโทนีก็ได้ ได้บอกไปนะครับสำหรับเอกสารที่เราพบในเชียงรายเก่าที่สุดคือปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ต่อมาพิมพ์ครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และพิมพ์ครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ตัวอย่างก็ผมได้ไปรวบรวมมาได้จนครบทั้งสาม สามฉบับ ทีนี้แมงสี่หูห้าตาก็จะมีหลากหลายในจินตนาการของผู้เขียนเองที่เชียงรายจะเป็นหมี หมีควาย แต่ว่าที่อื่นๆก็จะมีเป็นลิงนะครับอันนี้ที่ลำพูนนะครับ แล้วก็จะมีรูปร่างลักษณะที่ตามจินตนาจินตนาการอันนี้ก็น่ารักจะเป็นแมวน้องแมวนะครับก็เป็นจินตนาการไปทีนี้ แมงสี่หูห้าตาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ไม่รู้แต่ที่เชียงแสนบอกเป็นผู้ชายชัดๆเลยนะครับ <laughs> น้องเขาก็จะมีอวัยวะเพศประกอบเลยนะครับ ที่เชียงแสนนะครับอันนี้ก็เป็นการเสริมเรื่องของแมงสี่หูห้าตาให้ชัดขึ้นนิดนึง แล้วทีนี้เราบอกว่าที่เชียงรายทำไมต้องเป็นเชียงรายว่าเป็นเจ้าของแมงสี่หูห้าตาเพราะว่า ในเชียงรายมีเอกสารและองค์ประกอบในตำนานที่ครบเช่นถ้ำยุบ เช่นดอยแล้วก็ลักษณะของการลากหัวของพ่อตุ๊กตะนะครับตุ๊กตาเป็นตัวแทนเป็นตัวละครหนึ่งที่เขามีหน้าที่ในการรับบทบาทความต่ำต้อยความน้อยเนื้อต่ำใจความที่เขาไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยเป็นตัวแทนของทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำนานอื่นๆพี่ชายของท้าวมหาพรหมหรือว่าเจ้าพรหมมหาราชก็ชื่อตุกขตะทุกขิตะเหมือนกัน แม้แต่ ตำนานของการทำแป้งเหล้าไอ้ตุกขตะเนี่ยมันก็ไปเห็น พวกนกที่บินลงมาจิบจิบน้ำที่ ข้างๆน้ำเนี่ยมีสมุนไพรอยู่มากมายนกมาจิบน้ำแล้วมันก็บินขึ้นไปแล้วก็ร้องรำทำเพลงแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นไปตุ๊กตาก็เหมือนกันก็เอาสมุนไพรตรงเนี้ยไป หมักแล้วไปผสมกลายเป็นแป้งเหล้า เราจะสังเกตได้ว่าตุ๊กตาเองไม่ใช่ชื่อแต่ว่าเป็นการแสดงตัวตนให้ให้รู้ว่าไอ้คนคนนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่อาจจะ มีประโยชน์ในอนาคตไม่ว่าตุ๊กตาไม่ว่าจะปูละหึงไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงเมี่ยงที่เราเคยได้ยินอยู่ก็คือเป็นตัวละครหนึ่งในตำนานเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเสริมนิดนึงว่าถ้ำยุบเนี่ยมีสองที่ในเชียงรายก็คือถ้ำยุบที่ถ้ำพระแล้วก็ถ้ำยุบที่ดอยเขาควายจริงๆแล้วถ้ำไม่ได้ยุบแต่ว่าดินมันพูนขึ้นมาปิดปากถ้ำก็เรียกเลยเรียกว่าถ้ำยุบ ที่มีการอธิบายว่าถ้ำมันมีความเชื่อมโยงกันทะลุกัน ไม่ใช่มีแต่ถ้ำยังมีแม่น้ำสายน้ำนะครับมีเรื่องเล่าบ่อยๆว่ายกตัวอย่างกรณีที่เจดีย์ของวัดเจ็ดยอด เขาบอกว่าวัดเจ็ดยอดเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนำมะพร้าวหรือว่าลูกมะนาวเนี่ยหย่อนลงในบ่อที่หลังเจดีย์เนี่ยมันจะทะลุออกไปที่น้ำกก นะครับอันนี้ก็มีความเชื่อมโยงว่าการเรื่องเล่าที่จินตนาการของคนสมัยก่อนเนี่ยเป็นอย่างไร ทีนี้ดอยเขาควายเองเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องหรือไม่เนี่ยเราไม่สามารถฟันธงได้แต่ว่าเราเห็นไทม์ไลน์เส้นทางของมันแล้วว่าดอยเขาควายเนี่ยมีการดึงตำนานนี้เข้ามาเป็นเจ้าของตัวเองเพื่อที่จะประกาศสิทธิ์ว่า องค์ประกอบของสถานที่ของฉันเนี่ยมันสมบูรณ์มากกว่าเมืองที่อื่นทั้งหมดเลย ก็เลยเป็นที่มาของแมงสี่หูห้าตาแมงสี่หูห้าตาก็มีมอตโต้ของเขาว่ากินทานมี่ขี้เป็นไฟกินทานมี่ทานมี่คือถ่านแดงๆ ขี้เป็นคำ ก็คือถ่ายอุจจาระเป็นทองคำนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนเสริมนะครับต่อไปเรื่องที่ผม รับผิดชอบวันนี้นะครับก็คือเรื่องของตำนานในเชียงราย ตำนานในเชียงรายเราจะพบตำนานอยู่สี่เรื่องหลักๆที่มีการเขียนตำนาน ให้ย้อนหลังเข้าไปให้ใกล้พุทธกาลที่สุดตำนานแรกก็คือตำนานสุวรรณโกม สุวรรณโคมนะครับ จริงๆต้นฉบับไม่มีคำว่าคำนะครับเพราะว่าสุวรรณะแปลว่าทองคำอยู่แล้วตำนานเอกสารชั้นต้นเรียกว่าสุวรรณโคม ก็คือโคมคำนั่นเอง ตำนานนี้ก็ เชื่อมโยงไปถึงขุนบรมที่เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรลาวที่ฝั่งโน้น ก็จะเป็นช่วงอายุ ใกล้เข้าไปพศสองร้อย สามร้อยแล้วก็เกิดการล่มสลายลงไปแม่น้ำโขง ตำนานที่สองนะครับจะเป็นตำนานที่เราคุ้นหูคุ้นชินกันมากก็คือตำนานโยนกนาคพันธ์นคร เป็นที่มาของชื่อชนชาติเชื้อชาติว่าคนโยนคนโยนกคนยวน ก็คือคนเมืองที่ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ตำนานนี้ สร้างขึ้นมาการเขียนขึ้นมาจะมีหลักๆก็คือการสร้างวีรบุรุษในตำนานอยู่สองพระองค์ ตำนานนี้บอกว่าการก่อตั้งโยนกนาคพันธ์ครั้งแรก ก็คือเจ้าสิงหนติ ขออนุญาตบอกแจ้งแจ้งว่าสิงหนติไม่มีสิงหนวัตนะครับการใช้สิงหนวติกุมาร เป็นข้อผิดพลาดทางกรมศิลปากรที่ แปลนะครับเพิ่มตัววอแหวนมาอีกตัวหนึ่งต้นฉบับเก้าฉบับผมไม่เจอตัววอแหวนนะครับ จะเรียกว่าสิงหนติเพราะว่าลูกของท่านชื่อพันธนติเป็นรัชกาลที่สอง กษัตริย์องค์แรกนะครับสิงหนติ ได้พาผู้คนมาจากนครไทเทศนะครับส่วนตอนใต้ของอินเดีย ล่องแม่น้ำโขง มาขึ้นฝั่งที่บริเวณหนึ่ง ซึ่ง ในสถานที่ที่ตั้งของเมืองแรกเดิมทีเขาบอกว่าในตำนานกล่าวว่าห่างจากแม่น้ำโขงฝั่งขวาอยู่ เจ็ดพัน วา เจ็ดพัน วาตอนนี้เราไม่รู้ว่า เจ็ดพัน วาอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะไปเชื่อมโยงว่ามันอยู่ตรงไหนของบริเวณอำเภอแม่จันหรืออำเภอเชียงแสน เจ็ดพัน วาก็ประมาณ สิบสี่ หรือ สิบห้า กิโลเมตรก็ไปปรากฏว่ามันอยู่ตรงที่เมืองหนองหรือว่าเวียงหนองล่มนั่นเองตำนานได้กล่าวถึงว่าการสร้างเมืองครั้งแรกมีพญานาคคอยขุดคุ้ยขุดคูเมืองให้ เจ้าชายรูปนี้จนกลายเป็นเมืองขึ้นมาแล้วก็ดำเนินเรื่องขึ้นไปว่ามีพระเจ้าเลียบโลกอีกตามเคย ในเมื่อครั้งเจ้าสิงหนติ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจอยู่ก็มีช้างตัวหนึ่งเมื่อเห็นพระพุทธเจ้ามารับบาตร ช้างตัวนั้นก็ออกอาการอากัปกิริยาว่าเห็นพระพุทธเจ้าแล้วเลื่อมใสก็เลยแสดงอาการสั่นสะเทือน ซึ่งในใบลานเขียนว่าจ้างตัวนั้นก็แสนสะเขียน แสนสะเคียนนะครับไม่ใช่ช้างแสนแต่ว่าเป็นช้างแสนแสนก็คือการสั่นเป็นรูปแบบของการเขียนของคติของลื้อนะครับวันนี้คำว่าสั่นกับแสนเหมือนกันคำว่าแม่จันแม่แจนเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะการเขียนของของชาติพันธุ์ขืนลื้อนะครับเมืองเมืองนี้ก่อตั้งขึ้นมา โดยที่มีวีรบุตรคนที่หนึ่งว่าเป็นก่อตั้งเมือง ดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งช่วงปลาย จะมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อ พระองค์พังคราช พระองค์พังคราชครองเมืองโยนกนาคพันธ์อยู่แล้ววันหนึ่งมีขอมดำเข้ามาบุกยึด ครองโยนกนาคพันธ์ กษัตริย์ขอมองค์นั้นขับไล่พระองค์พังให้ออกจากเมืองโยนกไปตั้งอยู่เวียงเวียงหนึ่ง ในเวียงเวียงนั้นเนี่ยจะต้องส่งสวยให้กับโยนกนาคพันธ์ก็คือส่งให้ขอมดำเนี่ยปีละ สี่ หน่วยหมากปินน้อย หน่วยหมากปินก็แปลว่ามาตูมนะครับมาตูมผ่าซีกแล้วก็เอาทองคำส่งสวยให้เข้าไปเวียงเวียงนั้นเลยชื่อว่าเวียงสี่ตวง ดังนั้นเวียงสี่ตวงก็คือเป็นเวียงที่ถูกเนรเทศ ในขณะที่ถูกเนรเทศไป พระองค์พัง ก็ได้กำเนิดบุตรคนหนึ่งแต่ว่าด้วยความยากยากไร้ยากแค้น แล้วก็มีความทุกข์หนักก็เลยตั้งชื่อว่าทุกขิตะเหมือนกัน ชื่อทุกขิตะ หลังจากนั้นอยู่ที่เวียงสี่ตวงก็ได้ราชบุตรอีกหนึ่งท่านก็ชื่อก็คือว่า ชื่อ พรหมกุมาร ตรงนี้จะเป็นวีรบุรุษองค์ที่สองขึ้นมา พรหมกุมารเมื่อเติบใหญ่อายุได้สิบหกปี พระอินทร์ก็มา ทรงสุบินนะครับหรือว่าฝันว่าพระอินทร์บอกว่าถ้าพรหมกุมารอยากจะได้เมืองคืน พรุ่งนี้เช้าให้ไปล้างหน้าที่ข้างแม่น้ำโขง ถ้าล้างหน้าเสร็จแล้วจะมี งู ตัวใหญ่ ล่องมาตามน้ำโขง ถ้าจับงูตัวแรกได้พรหมกุมารจะปราบได้ทั้งทวีปทั้งสี่ แต่ถ้ายังไม่ได้จะมีงูตัวที่สอง งูตัวที่สองไหลมาถ้าจับได้จะปราบได้ทั้งชมพูทวีป แต่ถ้ายังไม่ได้อีก ตัวสุดท้ายแล้วนะตัวที่สามถ้าจับงูตัวที่สามได้จะปราบได้ทั้งล้านนา ทีนี้พอเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆท้าวมหาพรหมก็ไป ล้างหน้าที่แม่น้ำโขงงูตัวแรกมาจริงๆนะครับแต่ว่าพระองค์ก็กลัว ไม่มีใครกล้าที่จะลงไปจับงู พระองค์เลยปล่อยให้ลอยผ่านหน้าผ่านตาไปตัวที่หนึ่ง ทีนี้ตัวที่สองกลับมาอีก ก็ยังไม่มีใครกล้า มาถึงตัวที่สามทีนี้โอกาสไม่มีแล้วตัวที่สามยังไงฉันก็ต้องเอา พรหมกุมารก็เลยกระโดดไปล็อกคองูตัวนั้น ที่แม่น้ำโขง ปรากฏว่างูตัวนั้นแปลงร่างกลับกลายเป็นช้าง ทีนี้งูแปลงร่างเป็นช้างแล้วเนี่ย ทำยังไงช้างตัวนั้นก็ไม่ยอมขึ้นฝั่ง ท้าวมหาพรหมจึงบอกให้ทหารไปบอกพ่อที่เวียงสีตวงว่าเนี่ยจับช้างมงคลได้เนี่ยมันไม่ยอมขึ้นพ่อจะทำยังไงพ่อก็เลยบอกว่าเอางี้ ไปปรึกษาโหราก่อนโหราก็เลยแนะนำว่าไอ้ทองคำนั่นน่ะที่จะเอาไปส่งสวยให้กับขอมดำนั่นน่ะเอามาผสมเหล็กแล้วก็หล่อ หล่อเป็นเครื่องตีชนิดหนึ่งเรียกว่าปาน เรียกว่าปานปานเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆค้องแต่ว่าไม่มีโหม่งตรงกลางตีแล้วมันก็เสียงปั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 งขึ้นมา อย่างนี้ทุกขิตะ ทุกขิตะไปบอกพ่อทุกขิตะหล่อเสร็จแล้วทุกขิตะก็เอามาส่งกับน้อง ที่แม่น้ำโขง ทหารก็ตีต่อยปานตัวนั้นน่ะพอช้างได้ยินปั๊บช้างขึ้นมาแต่โดยดี เจ้าพรหมก็เอาช้างเนี่ยเข้าไปในเวียง เวียงตรงตรงนั้นเนี่ยจากเวียงสี่ตวงพอได้ช้างมงคลตามเครื่องตีที่ได้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนชื่อเมืองจากเวียงสีตวงเป็นเวียงปานคำอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเขียนที่ ละเอียดโดยปราชญ์ หลังจากนั้นพระเจ้าพรหมก็ใช้ช้างตัวนี้ขับไล่ ขอมดำที่เมืองโยนกนคร ขอมดำตรงนี้หนีไปไกลพระเจ้าพรหมก็ไล่ตามจนไปถึงที่ที่หนึ่งพระอินทร์บอกว่าพรหมเอ้ยมันไกลแล้วพอได้ละหยุดได้ละไม่ต้องไปไล่มันละก็ไป เสก พระอินทร์เนี่ยก็เสกกำแพงหินนะครับหรือว่าปัจจุบันสันนิษฐานว่าเป็นเมืองกำแพงเพชร ก็พระเจ้าพรหมก็กลับมา พระเจ้าพรหมเนี่ยเป็นเป็นคนขับไล่ขอมได้แต่ว่าพระองค์ไม่ใช่กษัตริย์ หลังจากนั้นท่านก็คืนราชบัลลังก์ให้กับพ่อพอพ่อท่านสวรรคต พี่ชายทุกขิตะก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ก็ได้ไปสร้างเมืองใหม่ชื่อเวียงชัยปราการ เวียงชัยปราการเนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญว่าทางเชียงใหม่ก็ตั้งกิ่งอำเภอชัยปราการ ทางอำเภอเวียงชัยของเราก็ตั้งกิ่งอำเภอเวียงชัยตามเรื่องตำนานเลย ทีนี้น้ำหนักจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราคุยกัน ทีนี้พรหมกุมารก็ใช้ชีวิตอยู่ในเวียงชัยปราการจนสวรรคต อันนี้ก็เป็น ตำนานที่เขียนวีรบุรุษคนที่สอง เมื่อครั้งแรกพระเจ้าพรหมได้งู แล้วงูแปลงร่างกายเป็นช้าง พอเสร็จศึกที่ทวงคืนเมืองให้กับพระราชบิดาได้แล้ว ช้างตัวนั้นเมื่อหมดภารกิจ ช้างตัวนั้นก็หนีออกจากเวียง มีทหารตามไป พบว่าช้างตัวนั้นหนีขึ้นดอยลูกหนึ่ง พอช้างวิ่งขึ้นไปบนดอยก็กลับกลายแปลงร่างกลายเป็นงูเหมือนเดิม เลื้อยขึ้นไปบนดอยลูกหนึ่ง เลยเรียกดอยนั้นว่าดอยช้างงู ต่อมานะครับพี่น้องชาติพันธุ์ได้เข้าไปอยู่อาศัยตรงนั้น พูดคำว่าดอยช้างงู ไม่ชัด ก็กลายเป็นดอยสะโงะ ดอยช้างงู ก็เป็นดอยสะโงะหรือดอยสะโงะในปัจจุบัน นี่ก็คือสตอรี่ที่มันเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับโยนกและก็ดอยช้างงูในบริเวณนั้นนะครับ เป็นที่มาของอนุสาวรีย์สัตว์ประหลาดหน้าเมือง เชียงแสน จริงๆแล้ว โพสต์ของผมใน Facebook โพสต์นี้ ดุเดือดมาก อนุสาวรีย์สัตว์สัตว์ประหลาด ก็โพสต์ไปเมื่อ เก้า ปีก่อนนะครับ ถ้าใครจำได้ ทีนี้ในตำนานคุณค่าของมันก็คือว่าอยากจะสอนให้รู้ถึงศีลธรรม อยากจะให้สอนรู้เรื่องของไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมืองที่เคย ตั้งขึ้นมาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ต้องมีดับสูญสลาย ทีนี้สาเหตุการดับสูญสลายก็มาจาก กษัตริย์องค์ต่อมาชื่อพระเจ้ามหาชัยชนะ ในขณะนั้นชาวเมืองโยนกนคร ได้ไปจับปลาไหลเผือก เมื่อจับปลาไหลเผือกแล้วก็แจกจ่ายให้ชาวเมืองทั้งหมดกิน แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ได้กินกับเขาเพราะว่าไม่มีใครเอามาให้ก็คือแม่ไม้ อยู่ที่บ้านไม่มีใครเอามาให้ ชาวเมืองพากันกินหมด วันนั้นเองนะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวฟ้าทลาย ทำให้เมืองทั้งเมืองล่มสลายลงแต่เหลือแค่บ้านแม่ไม้เพียงคนเดียวที่ ไม่ถูกจมน้ำเพราะว่าไม่ได้กินปลาไหลเผือกก็เป็นที่มาของเกาะแม่ไม้และโยนกนครล่มสลายไป อันนี้ก็คือเป็นเรื่องในตำนานทีนี้ เราคิดว่าเรื่องสตอรี่เหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของโยนกนาคพันธ์นครเพียงคนเดียวเราเป็นเจ้าของเราเป็นคนจังหวัดเชียงรายเป็นเจ้าของตำนานนี้หรือไม่ปรากฏว่าหลังจากที่เราไปค้นคว้าศึกษานะครับยังมีตำนานที่เกี่ยวข้องกับหนองหล่มที่มิปรากฏเฉพาะตำนานสิงหนติกุมารเท่านั้นแต่เป็นความเชื่อร่วมกันของคนในอุษาคเนย์ ในล้านนาจนไปถึงลาวตอนใต้ยกตัวอย่างเช่นตำนานหนองเสรียมตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ตำนานวิเชษนครหนองปึงอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางตำนานผาแดงนางไอ่ หนองหานจังหวัดสกลนครเป็นต้นพล็อตเรื่องเหมือนกันหมดเลยแต่ต่างกันแค่สัตว์บ้านเราเป็นปลาไหลเผือก ที่หนองหานเป็นกระรอกเผือกพล็อตเรื่องเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะศึกษา และคุณค่าของมันก็คือการที่ชนชาติของเราเนี่ยได้ย้ายที่อยู่อาศัยไปแล้วมีการบอกต่อกันเรื่อยๆทุกๆตำนานล้วนแต่กล่าวถึงเมืองที่ล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำทุกคนและคนที่ไม่กินก็รอดชีวิตเพียงคนเดียวสัตว์ก็คือปลาไหลเผือก ไข่พญานาคเผือกและกระรอกเผือกตามลำดับขณะที่คนที่ไม่กินรอดชีวิต ก็เป็นที่มาของการ มีรูปปั้นประติมากรรมนะครับก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของละครที่ดังที่สุดในช่วงที่ไม่กี่ปีก็คือนาคีก็มีทศพลก็มีอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างก็คือเป็นเรื่องเล่าที่มีพล็อตเรื่องเดียวกันหมดเลยอันนี้ก็คือที่วัดป่าหมากหนอที่เวียงหนองล่มนะครับ ดังนั้นตำนานเหล่านี้นะครับมีคุณค่าทางด้าน การกล่อมเกลาจิตใจและมีหน้าที่ของมันที่จะทำให้ความสุนทรียะเกิดขึ้น คนที่เขียนคือปราชญ์ ปราชญ์คนนั้นเนี่ยมีอารมณ์สุนทรีมากที่จะเขียนให้เราได้รับทราบกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นพล็อตเรื่องจาก ตำนานหนึ่งนะครับทีนี้เรื่องที่สองนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่ชาวเชียงรายน่าจะได้รับรู้ก็คือตำนานเกี่ยวกับพระธาตุดอยตุงนะครับก็จะขอแถมไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตำนานพระธาตุดอยตุงนะครับ ที่เราพบนะครับต้นฉบับใบลานอยู่ที่เชียงรายสิบฉบับที่เชียงใหม่เจ็ดฉบับจังหวัดแพร่สองฉบับพะเยาหนึ่งน่านหนึ่งนะครับ เอกสารที่เก่าสุดก็คือจานเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบห้า และใหม่สุด สองพันห้าร้อยสอง นะครับเรียงลำดับตามนี้นะครับ ทุกๆตำนานนะครับกล่าวถึงการสร้างพระธาตุดอยตุงที่ย้อนหลังเข้าไปเกือบ สองพัน ปีทุกๆตำนานนะครับ แต่ทุกตำนานไม่ปรากฏระบุว่าพระธาตุดอยตุงมีรูปลักษณะใด และเป็นพระธาตุคู่แฝดหรือไม่ตั้งแต่ต้นหรือไม่ไม่มีการบอกนะครับ แต่เมื่อเราพบว่า มีบันทึกเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรนะครับ หนึ่งตำนานพระธาตุดอยตุงจากเอกสาร สอง เรื่องราวที่มีจารึกอยู่ใต้ฐานพระรูปของฤาษีกำมะโล ปัจจุบันเก็บรักษาและจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสน ได้มีการระบุว่ามีการสร้างพระธาตุดอยตุงขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือในยุคพม่า แต่ว่าพระธาตุอาจจะก่อสร้างก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีการเสริมว่ากษัตริย์ได้มีการทำอะไรบ้าง ตำนานเหล่านี้ไม่กล่าวถึงรูปร่างและเจดีย์ทั้งสององค์ว่ามีขนาดเท่าใดและรูปทรงเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร เราจะคุ้นชินกับภาพถ่ายเก่า ที่เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมดอยตุงในสมัยล้านนา ของครูบาเจ้าศรีวิชัยในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านได้บูรณะพระองค์องค์พระธาตุพระธาตุดอยตุงเป็นการใหญ่นะครับแต่ไม่มีบันทึกว่าท่านได้บูรณะส่วนใดสร้างเพิ่มหรือเติมส่วนใดบ้าง และปรากฏรูปถ่ายเก่า ของท่านเมื่อบูรณะเสร็จแล้ว เป็นรูปนี้ เมื่อเกือบร้อยปีก่อนทำให้เราเข้าใจว่าพระธาตุดอยตุงเนี่ยเป็นรูปแบบนี้ตั้งแต่เดิม แต่ทว่า พอเราพบบันทึกนะครับเป็นพระสงฆ์ที่จาริกจากเมืองเชียงใหม่มายังเชียงรายและเชียงแสนในปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด ปรากฏว่าพระภิกษุรูปนั้นเดินทางมาจากวัดพระงามนครเชียงใหม่มายังเชียงรายเพื่อขอให้ครูบาอินทจักรเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์เชียงรายเป็นผู้นำทางจาริกไปยังเมืองเชียงแสน จะยกเอาเฉพาะเนื้อหาในส่วนของที่ระบุรูปร่างรูปทรงของพระธาตุดอยตุงดังนี้นะครับ เขาบอกว่า เมื่อถึงเดือนหกแรมสามค่ำ ยกออกจากวัดพระสิงห์เชียงราย ขึ้นไป ถึง มหาธาตุเจ้าดอยตุงสองหลัง และพระบาทแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทด้วย แล้วก็ได้ ผมจะขออนุญาตอู้เป็นกำเมืองนะครับมันจะได้อารมณ์หน่อยหนึ่งในบันทึกเปิ่นบอกว่านะครับแล้วก็ได้ฮื้อตาลบุปผาราจาดวงดอกเข้าตอกลำเตียนน้ำสุคนโททกะสุวรรณปัตตาคำปิวสองร้อยห้าสิบแผ่น และผ้าสบงผ้าตุ้มผ้าแหวงตุงสองตัวปีตะจีวระดูกดำมือกำซ้ายแห่งพระพุทธเจ้าอันจุไว้ยังก้อนหินอันพระพุทธเจ้าหนังนั่นเจติยะนั่นเป็นแปดเหลี่ยม แล้วก็เวียนไขว่มีสีวาป่ายคืบหนึ่งแล หลังหลวงทัดไปตังวันออกกันสามศอก อันพระมหาธรรมอโศก ราชะเอามาจุเมื่อลุนนั่นเป็นสี่เหลี่ยม เตะด้านหนึ่งมีสิบศอกคืบแล นี่เป็นบันทึกเอกสารครั้งแรกที่เราพบว่า องค์พระธาตุเจดีย์ของดอยตุงไม่ใช่รูปแบบลักษณะเดียวกัน ในบันทึกกล่าวว่าแปดเหลี่ยมหนึ่งองค์ ห่างกันสามวาก็คือห่างกันประมาณเมตรครึ่ง มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งองค์ เตะดูด้านหนึ่งมีสิบศอกแล บอกทั้งรูปทรงบอกทั้งความห่างบอกทั้งขนาดของเจดีย์ทั้งสององค์ว่ารูปแบบไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่ารูปทรงจะไม่เหมือนกันตั้งแต่แรกที่เราเห็นภาพถ่ายเก่าที่สุดก็คือรูปทรงที่พระครูบาศรีวิชัยได้ไปบูรณะให้เหมือนกันทั้งสององค์ตั้งแต่นั้นมา ทีนี้ ไม่ทราบว่าใครได้ทันเห็นพระธาตุดอยตุง สององค์ลักษณะแบบนี้บ้างนะครับอาจจะเกิดทันหรือไม่ทันนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ออกแบบการก่อสร้างเป็นเจดีย์ทรงปราสาทประดับแก้วโมเสกสีทองทั้งองค์ ส่วนเหตุผลในการครอบเจดีย์นั้นไม่ทราบชัดเจนแต่ว่าในตอนนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เริ่มมีกลิ่นอายของคอมมิวนิสต์นะครับเข้ามาในพื้นที่ในการบูรณะในการก่อครอบนะครับย่อมจะแสดงนะครับให้เป็นศิลปะของ รัฐบาลสยามหรือว่าศิลปะไทยนะครับเข้าไปครอบไว้ องค์นี้นะครับถูกครอบไว้นานกว่า สามสิบ กว่าปีเราจะเห็นองค์นี้ตลอดแล้วก็เราก็ไม่ทราบเลยว่าองค์ข้างในเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับคณะสงฆ์และประชาชนชาวเชียงรายพิจารณาแล้วเห็นว่าพระธาตุดอยตุงองค์ปัจจุบันมีรูปแบบใหม่ไม่เหลือร่องรอยของสถาปัตยกรรมเดิมนะครับจึงมีมติ ลงมติให้เห็นควรถอดแบบองค์พระธาตุที่สร้างครอบขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ออก และปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบโดยสำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่จึงจัดทำโครงการบูรณะและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดพระธาตุดอยตุงนำเสนองบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เราจะเห็นภาพจำลองว่าในการก่อครอบและมีองค์พระธาตุจำลองอยู่ข้างในอันนี้ก็คือเป็นการก่อครอบครั้งที่สาม นะครับ หลังจากนั้นก็ถอดออก ในการถอดออกก็จะปรากฏรูปลักษณ์ เดิมของ ครูบาศรีวิชัยนั่นเอง แต่ยังมีองค์เดิมเก่ากว่านั้นอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นคุณค่าแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานและเชื่อมโยงของประวัติศาสตร์ใน